สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมาชม รถไถนะครับมื้อนี้รถไถฟอร์ดพี่น้อง 7610S ตระกูลซีรีส์ 10นะครับ นี่ ครับเคลื่อน สี่ล้อนะครับ นี่ นิวฮอลแลนด์ 7610S นะครับ มื้อนี้มาทำการ ตีปลาพี่น้อง มากับทีมงานเป็นรถแมคโครเฮานะครับ ตัวนี้เป็น105แรงมานะครับ ใส่เครื่องยนต์เน็บนะครับเครื่องยนต์เน็บ4สูบเทอร์โบ 4,485 ซีซีนะครับ105แรงมาพี่น้อง วัดรอบเครื่องที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับ สำหรับเพิ่นนี่พี่น้อง อันนี้ฟอร์ด 6610นะครับ เป็นรถเชียบพี่น้อง รถชีบอ้อย ใส่งานได้หลากได้หลาย รูปแบบนะครับสำหรับรถชีพ สี่สูบเทอร์โบพี่น้อง 4,485 ซีซีนะครับ แรงบิดที่ 453 นิวตันเมตรนะครับ สำหรับเจ้านิวฮอลแลนด์ น้ำหนักรถนี่ 3,537 กิโลนะครับ 3 ตันครึ่งนะครับ น้ำหนักยกที่ปลายหางยกนี่ ยกได้4 ตันนะครับพี่น้อง4 ตันกลัว สำหรับหางยกคนนี้นะเหมาะสำหรับ ใส่เครื่องปลูกพี่น้องใส่เครื่องยกอ้อยเครื่องปลูกอ้อยนะครับนี่โอ้ยสุดยอด105แรงมากพี่น้อง โซเฟอร์เมื่อนี้เสียอัดหลังเขานะครับเป็นโซเฟอร์ ผ่านหน้านี่ควบยาว2.40 เมตรนะครับ ข้างหน้าคาราโลพี่น้อง คาราโร เกียร์8x2พี่น้อง สำหรับเกียร์เพิ่นนะครับ8เกียร์เดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง สำหรับยางเพิ่นนี่18.4นะครับ ขอบ34สำหรับล้อหลังพี่น้อง ยางหน้านี่ขอบ24นะครับ สำหรับยางหน้าพี่น้อง เคลียร์งานบ่ หนักเท่าไหร่นะครับมื่อนี้ รอถ้าเย็บกวดหรือว่าปรับพื้นที่ ต่ออยู่ค่ากะใส่รถแมคโคร เป็นผู้จกขึ้นมานะครับ รถไถเฮากะรอถ้าอย่างเดียวคือถ้าเคลียร์พื้นที่นะครับ นี่ล่ะพี่น้องมื่อนี้ เกียร์คอนสแตนเมด เม็กซิโกนะสำหรับเกียร์เพิ่นนี่8x2พี่น้อง 7610S 105แรงมานะครับ เจ้าคุณปู่เฮาก็ลือไปเรื่อยๆครับสำหรับต่อยูคาพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเจ้าคูโบต้า M85 ก็ได้พี่น้อง น่าจะอยู่ฟังคุณนะครับ ยาเหรอ ยาบำรุงบอก ขวดน้อยแท้
จังบ่เมาจังบ่เมา
<laughs> หันมาเบิ่งเจ้า M8540 กันบ้างพี่น้อง วันนี้โชเฟอร์ทิวนะ เครื่องยนต์4 สูบ 4 จังหวะนะครับเจ้าคูโบต้านี่ เทอร์โบชาร์เจอร์85 แรงม้าพี่น้อง ปริมาณกระบอกสูบนี่ 3,769 ซีซีนะครับ ให้รอบที่สูงสุดที่ 2,600 รอบนะครับสำหรับเจ้า M8540 แรงบิดที่ 283 นิวตันเมตรนะครับ น้ำหนัก 3 ตันนะครับ8 เกียร์เดินหน้า8 เกียร์ถอยหลังนะครับพี่น้อง เดินหน้าถอยหลังเปลี่ยนทิศทางนี่บ่ต้องเหยียบคลัตช์พี่น้องเหยียบเปลี่ยนทิศทาง เป็นระบบ ไฮดรอลิก shuttle นะครับ มื้อนี้มาลือต่อยูคานะครับ กับทีมงานทรัพย์สถิตพี่น้อง เพื่อจะ ปลูกอ้อยเนาะครับ ปกตินี่เป็นเพิ่นปลูกยูคาพี่น้องเนี่ย มื้อนี้ มาลื้อตอออกซะก่อนนะครับ จังสิทำการไถนะครับพี่น้องเคลียร์พื้นที่ไว้ ไปยังเจอ <laughs> เดี๋ยวอาดหลังเขาครับ ขึ้นแท่น เสียยงนะครับเสียยงลงเศร้ามีแห้งแล้ว ฟอร์ด 7610S New Holland 105แรงมานะครับ ดินสวยครับดินแดงนะพี่น้องนี่ ดินแถวดงภูเงินนี่นะครับเป็นดินแดงๆนะครับออกแดงๆ แต่ว่าแห้งความแห้งนี่แห้งไว้ครับสำหรับดินแบบนี้พี่น้อง เคลียร์ลิงนะครับ ปรับพื้นที่ ที่รถแมคโครเพิ่นจก ต่อออกเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ85แรงมาพี่น้องสำหรับเจ้าฟอร์ดรถชีพนี่ เอา ขับแมคโครคือลงไว้เลย ยันต่ออยู่ค่าบ่ <laughs> เจอต่ออยู่ค่ายังไงถอยเลยที เจ้าคุณปู่เขาก็ลือไปเรื่อยๆครับ ใส่รถไถนี่คือสิบ่แล้วง่ายเนาะครับ สำหรับต่ออยู่ค่านี่พี่น้อง แรงครับแรงแรงแรง105แรงมาพี่น้อง Ford New Holland รุ่นใหญ่นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ลากันสมีสักก่อนพี่น้องแล้วคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพอกันไหมนะครับ ขอบคุณพี่น้องผู้เข้ามาติดตามมาชมเมื่อนี้สมบัติ ดั้มซิ่งเป็นผู้ว่าผู้จาเด้อครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาเที่ยวชม ทางดงภูเงินนะครับ ต่อลือต่อยูคาให้พี่น้องเพื่อจะทำการปลูกอ้อย ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ จิตอย่างกระสมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ